อ่ะพี่แอนค่ะวันนี้ออกงานกับน้องด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็เพลินๆค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรก็เดินแฟชั่นโชว์เขาก็เคยเดินตอน
เออ
เด็กๆกว่านี้ค่ะ
เออแต่จริงๆน่าจะเด็กมากตอนนั้นที่เดิน
ก็ขำๆค่ะ
ตอนนี้น่าจะรู้เรื่องขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ รู้เรื่องแต่ก็เหมือนแกล้งแม่เยอะค่ะช่วงนั้นยังไม่แกล้งขอโทษค่ะช่วงนี้จะแกล้งก็ปล่อยๆเขา
เออ เออ
งานหมายถึงเดินแฟชั่นโชว์
งานในวงการหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าชอบนะคะเขาก็อายๆแอนนาว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขา ชอบแกล้งมากกว่าค่ะยังไม่รู้ว่าอะไรอะค่ะมีแต่เกมช่วงนี้ค่ะ
เออแซม
กับการเลี้ยงน้องวัยเกือบ10 ขวบแล้วเป็นไงบ้างคะกับการเลี้ยงลูกในวัยนี้
เหนื่อยมาตลอดค่ะเหนื่อยมาตั้งแต่เล็กๆแบบเบาะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปเหนื่อยมาตลอดอ่ะ
อืม
พอเขายิ่งโตขึ้นเขาดูมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้มากขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะก็ ความคิดเขาเยอะมาก เยอะมากเยอะ
อย่างนี้เราต้องใช้วิธียังไงในการพูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนะใช้ทุกวิธีเลยค่ะก็คือต้อง ทำทุกอย่างอ่ะก็คือเขาจะแสบมากตอนนี้นะว่าช่วงปีนี้นะใช่ไหมครับ เหมือนเขา
เอาอย่างอยู่
จะแกล้งแม่เขาตั้งใจแกล้งแม่อย่างเดียวเลยเพราะว่าเขารู้ว่ายังไงแม่ก็รักยังไงก็อยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็เพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ย ก็ดูเขาแกล้งไปทุกวันเราก็ต้องแบบปราบทุกวันนะคะ
แสดงว่าคุณแม่ไม
จริงๆเขาเริ่มมี
ดุบ้างไหมคะ
่ดุใช่ไหมฮะ
จากแอนนาเป็นคนไม่ดุเลยไม่เคยดุใครในชีวิตเลยไม่เคยเลยแต่ว่าแบบคนนี้แอนนาต้องแบบคือไม่ดุไม่ได้เพราะว่า เขาก็จะทำให้เราแบบ ปล่อยมาที่สุดอะให้เราคือแบบต้องดุจากไม่เคยดุต้องดุคนนี้ค่ะดุอยู่คนเดียวแบบเหนื่อยมาก
แต่พี่แอนนาไม่เคยถึงขั้นแบบต้องตีบ้างอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ลงไม้ลงมือ
เพราะเขารู้ว่าแอนนาไม่กล้าตีอะค่ะเขาก็ถึงได้แบบแผงฤทธิ์อยู่ทุกวันคือถ้าสมมุติว่ากล้าตีสักวันหนึ่งก็คงอาจจะหยุดแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าตีอยู่ก็มีแบบเฉียวๆแต่ก็ขู่นะคะมีแบบเอา อะไรอะไม้แขวนเสื้ออย่างที่คนก็ทำก็เอามาไม่เอามาวางใกล้ๆเวลาสอนเปียโนเวลาสอนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมีขู่ๆเขาก็จะแกล้งเราไม่ทำอะค่ะแล้วมีเฉียวๆตีเบาะตีเฉียวๆโอ้ยสนุกอยู่บ้านอย่างกับสนามรบ
<laughs> เออจริงๆเป็นไงบ้างพี่นากับการแบบเป็นถือว่าเป็น single mom
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมคะ
ยังไงคะเป็นเลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงเดี่ยว
โอ้เลี้ยงคนเดียวค่ะเลี้ยงคนเดียว
เดี่ยว
เป็นไงบ้างครับ
มันเหนื่อยหนัก
เหนื่อยม
ชีวิตเออ
มากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
าก
ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะ
เลี้ยงมาตลอดอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
เออ
นี่ค่ะก็เลี้ยงเขาคนเดียวตั้งแต่แบบเบาะอยู่แล้วนะก็จะไม่ยอมให้ใครเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่ามันก็อาจ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ จะบอกว่า single mom ตั้งแต่เด็กก็ได้ <laughs> ก็ไม่ก็เลี้ยงอยู่คนเดียวตั้งแต่ เด็กอะค่ะ
เออจริงๆมันเริ่มชินกับแบบคำนี้หรือยังเนี่ยนะกับการแบบคนเรียกเราอะไรเงี้ย single mom
จริงๆไม่ได้ยินใครเรียกนะคะก็เลยไม่ได้รู้สึกชินอะไรเราก็ทำสิ่งที่เราต้องทำ
อืม ค่ะ อย่างขออนุญาตถามอย่างพี่ตุ้ยเองเขาแบบมีแบบมาช่วยหรือแบบมา
ค่ะ ไม่ตอบดีกว่าค่ะ <laughs> ไม่พูดถึงดีกว่า
เออเออแต่คือมันก็คือ
ขออนุญาตนะคะ
happy กับการแบบอยู่กับน้องสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
happy ค่ะ happy ด้วยเหนื่อยด้วยจะไม่
อืม อืม
happy อย่างเดียวเหนื่อยมาก
เออจริงๆอย่างตัว
ค่ะ แต่เวลาเขาหลับเนี่ย happy มากเพราะหมดฤทธิ์แล้วแม่ก็ได้พักแล้ว
<laughs> อย่างตัวไททันเองเขาเริ่มแบบมีความฝันหรือยังพี่นะว่าแบบอยากโตขึ้นเป็นอะไรหรืออะไรแบบเนี้ย
เหมือนเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเหมือนบางเพราะว่า เขาว่ายน้ำด้วยเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็บอกมาไม่ไททันอยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะไรโอลิมปิกก็ว่าไปแต่ว่าไอ้ทำเนี่ยคงแต่ก็คิดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า อืม
แต่นะว่าช่วงนี้เด็กทุกคนอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เล่นเกม
จริงเหรออ๋ออยาก cast เกมอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ทุกคนค่ะเพื่อจะได้เล่นเกมนานๆนะคะทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ เออ
เรายอมไหมคะเราสนับสนุนหรือว่าเรายังแบบห้ามอยู่เรื่องเกมอะไรอย่างเงี้ย
แอนนาไม่สนับสนุนเลยเรื่องเกมเพราะแอนนาเป็นคนไม่เล่นเกมอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้พอในสังคมของเด็กยุคนี้เพื่อนเขาเล่นทุกคนคุยกันเรื่องเกมเราก็เลยก็ต้องให้เขาเล่นบ้างอะค่ะแต่ก็พยายามจะบอกเขาว่าเขาต้องทำหน้าที่ของเขาให้เสร็จก่อนซึ่งก็
อืม อืม
สู้รบกันเยอะค่ะเพราะเขาก็จะหาช่องทางเพื่อจะไปเล่นเกมอยู่ตลอดแต่ก็พยายามจะดึงไว้พยายามจะบังคับให้ทำในสิ่งที่ควรทำให้ได้ก่อน
ต้องจำกัดชั่วโมงในการ
มีข้อแลกเปลี่ยนหรืออะไรยังไงกัน
เล่น
จำกัดค่ะก็จริงๆนะไม่ชอบให้เขาเล่นโทรศัพท์มือถือเกมเล็กๆอะค่ะก็จะให้เล่นกับจอทีวีมากใหญ่ๆไปเลยแต่ว่าก็พยายามอยากให้เขาทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนทำหน้าที่ให้เสร็จก่อนทำเรียนภาษาไทยกับมามีมามีก็สอนภาษาไทยก็เดี๋ยวเขาไม่ยอมเรียนเด็กๆสมัยนี้ก็
อืม
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยใช่แล้วก็ต้องแบบภาษาไทยยากถ้าเกิดว่าช่วงนี้ปล่อยไม่ให้เขาเรียนเขาก็จะหลุดก็ต้องบังคับกันก็บังคับกันมากค่ะแล้วก็ ต้องสอนเปียโนเขาแต่ท่านก็ต้องเรียนเปียโนให้เสร็จซ้อมทุกวันให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อะไรก็เขาก็แล้วเสร็จแล้วก็ไปสอนเขาตีเทนนิสกับเขาสอนเขาก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาทำสิ่งที่เขา
อ๋อ เอออย่าง
ชอบอย่างกิจกรรมอื่นที่ให้ลูกทำเขามีความชื่นชอบไหมคะ
แอนนาว่าเขาก็ทำได้นะคะเหมือนเปียโนอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กที่ไม่ชอบเลยเนี่ยบอกยังไงเขาก็ต้องไม่ทำ
อืม
แต่ทีนี้เขาก็ทำเขาทำได้แต่ความที่เขาเป็นเด็กเนี่ยจะให้ถึงขนาดแบบโอ้อยู่ดีๆมาอ่านโน้ตแล้วก็เรียนด้วยตัวเองมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่จะหัดให้ได้เล่นแต่ละเพลงเนี่ยแต่ละบรรทัดแต่ละช่วงเนี่ยก็คือ ใช้เวลามากแล้วก็ใช้วิทยายุทธสูงมากต้องบอก
อืม
<laughs> ต้องแบบโอ้บังคับข่มขู่ตั้งแต่แบบนั่งเล่นหอมไปเรียนไปนั่งตักจนแบบมันไม่ไหวแล้วต้องมีบทเปลี่ยนบทไปเรื่อยจนกว่าจะสำเร็จต้องทำ
<laughs>
พี่แอนนาค่ะตอนนี้คือน้องก็อยู่กับพี่แอนนาตลอดคือไม่ได้ไปทำไม่ได้มีโอกาสทางฝั่งนู้นเลย
แสดงว่า
อยู่กับแอนนาตลอดค่ะ
อืม
ติดแม่ขนาดไหนคะเนี่ย
ติดกัน <laughs> ติดกัน
เออจริงๆแม่ติดลูกหรือลูกติดแม่ดีกว่า
ติดกัน ติดทั้งคู่ค่ะ
เอออย่างวันแม่ที่ผ่านมามีแบบเซอร์ไพรส์อะไรจากน้องไหมคะ
ติดกัน
มี moment อะไร
ไม่มีนะคะ
<laughs>
ยังไม่มี
เอออ่ะแล้วตัวพี่แอนนาเองมีแบบพาน้องไป
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีสิแอนนายังจำอะไรไม่ได้เลยก็ชีวิตเหมือนปกติสู้รบกันสองคน
เอา <laughs> เออ
กับ
โอเค
งานล่ะคะตัวพี่เองจะได้กลับมา ทำอะไรอีกบ้างไหมคะในวงการ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังก็อยู่ก็ทำเหมือนเดิม
แสดงว่าทุ่มเวลาให้ลูกอย่างเต็มที่เลย
โอ้เต็มที่เลยค่ะ
มี plan ไหมว่าอีก เวลากี่ปีอะไรยังไงถึงจะกลับมาเต็มรูปแบบในวงการหรือยัง
ก็ ยังค่ะยังไม่มี plan อะไรก็ดูไปเรื่อยๆค่ะก็ ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ insert นิดนึงค่ะพี่แอนนา